คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้ม2ตัวล่างสูตรที่ 2 กดติดตามนะครับ อันดับแรกเพื่อเทียบในส่วนของตัวเลขสูตรได้เลยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 พฤศจิกายน 63 สถิติเข้าต่อเนื่องนะครับจาก 13 33 งวดเป็น 34 งวดนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขนะครับ ก็เปลี่ยนกันตรงนี้แหละครับให้เห็นได้เลยเนาะเป็น 34 งวด 34 งวดสะดุดเล็กน้อยอยู่ 2 งวดนะครับก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นสิ่งใดเลยกดติดตามเสร็จแล้วเราก็มาดูวิธีการคำนวณและวิธีการเดินมันคร่าวๆเพื่อเห็นว่าสถิติมันคำนวณอย่างไรนะครับ 16 พฤศจิกายนปี 63 ครับที่ออก 972 661 2ตัวออก 46 นะครับ ตามมาดูนะครับเราใช้ในส่วนของหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันรางวัลที่ 1 ครับ7บวก2 7เป็น8เป็น 9ได้ผลรวมเป็น9นะครับ9บวก0คงที่เป็น9ใส่9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก4คงที่เป็น6ใส่6 6บวก2คงที่7เป็น8ใส่8 8บวก6คงที่เป็น14ใส่4 4บวก1คงที่เป็น5ได้9 0 1 2 6 8 4 5นะครับ1 ธันวาคม63ครับ1ธันวาคม63 2ตัวออก8 4 8กับ4บวกกันเป็น12ได้แต้ม2ครับ ต่อมาครับ16ธันวาคม63ครับ16ธันวาคม63คำนวณออกมาได้0 1 2 0 1 2 3 7 9 5 6นะครับ16ธันวาคมครับออก2ตัวล่างออก70 7บวก0ได้แต้ม7ครับแต้ม7 16ธันวาคม63ครับคำนวณแต้ม2ตัวล่างออกมาได้16ธันวาคมนะครับคำนวณแต้ม2ตัวล่างมาได้1 2 3 4 8 0 6 7นะครับ1 2 3 4 8 6 0 7นะครับ30ธันวาคมครับ2ตัวล่างออก19 1กับ9บวกกันเป็น10ได้แต้ม0นะครับนี่ครับแต้ม0 นะครับ ต่อมาครับ 30 ธันวาคมครับ 30 ธันวาคม กูครับ 30 ธันวาคมครับคำนวณแต้ม2ตารางออกมาได้ 9012648 845 นะครับ 17 มกราคมปี 64 นะครับ ออก2ตารางออก 15 1 กับ 5 บวกกันเป็น 6 ได้แต้ม 6 ครับนี่แต้ม 6 17 มกราคม 64 นะครับ เราเก็บสถิติต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ 17 มกราคม 65 ครับคำนวณแต้ม2ตารางได้ 789 04623 079 789 04623 นะครับ 1 กุมภาพันธ์ครับ ออก 9 7 9 กับ 7 บวกกันเป็น 16 ได้แต้ม 6 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 ครับคำนวณแต้ม2ตารางออกมาได้ 5 6 7 8 2 4 0 1 5 6 7 8 2 4 0 1 ครับ 16 กุมภาพันธ์ครับ 16 กุมภาพันธ์ออก 3 9 3 กับ 9 บวกกันเป็น 12 มี 2 นะ เมื่อกี้มีแต้ม 2 นะครับ มีแต้ม 2 นะครับ ต่อมาครับ 16 กุมภาพันธ์ครับ 16 กุมภาพันธ์ 16 กุมภาพันธ์คำนวณแต้ม2ตารางได้ 0 1 2 7 9 5 6 0 2 7 9 6 ครับ 1 มีนาคมออก 7 3 7 กับ 3 เป็น 10 ได้แต้ม 0 ตัวแรกเลย 1 มีนาคม 64 ครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณแต้ม2ตารางหมอได้ 0 1 2 3 7 5 9 9 5 6 นะครับ 16 มีนาคมครับออก 1 9 1 กับ 9 บวกกันเป็น 10 ได้แต้ม 0 ครับ 16 มีนาคม 64 ครับคำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 4 5 6 7 1 3 9 0 4 5 6 7 1 3 9 0 ครับเรามาดูนะครับ 1 เมษายนครับออก 0 5 0 กับ 5 ได้แต้ม 5 ครับมาสักครู่มีแต้ม 5 นะ ต่อมาครับ 1 เมษายน 65 64 คำนวณแต้ม2ตารางบนออกแต้ม2ตารางมาได้ 4 5 6 7 1 3 9 0 4 5 6 7 1 3 9 0 16 เมษายนออก 5 6 5 กับ 6 บวกกันเป็น 11 ได้แต้ม 1 ครับ ต่อมาครับ 16 เมษายน 16 เมษายน 64 นะครับคำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 7 8 9 0 4 2 6 6 2 3 2 พฤษภาคม 64 ออก 1 8 1 กับ 8 บวกกันเป็นแต้ม 9 ครับมีแต้ม 9 2 พฤษภาคม 64 ครับคำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 3 4 3 4 5 6 0 2 8 9 3 4 5 6 0 2 8 9 ครับเรามาดูนะครับ 16 พฤษภาคมครับ 16 พฤษภาคมออก 2ตัวล่างออก 1 4 1 4บวกกันเป็นแต้ม 5 มีแต้ม 5 นะเมื่อสักครู่นี้แต้ม 5 นี่ครับแต้ม 5 ต่อมาครับ 16 พฤษภาคมครับ 16 พฤษภาคมครับคำนวณแต้ม2ตารางคำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 9 0 1 2 6 4 8 4 5 9 0 1 2 6 4 8 4 5 นะครับ 1 มิถุนายนออก 4 5 4 บวก 5 เป็น 9 ได้แต้ม 9 แต้มตัวแรกเลย 1 มิถุนายนครับคำนวณแต้ม2ตารางออกมาได้ 1 2 3 4 1 2 3 4 8 0 6 7 นะครับ 16 มิถุนายนออก 1 7 1 บวกกับ 1 บวก 7 เป็น 8 ได้แต้ม 8 นี่ครับ 16 มิถุนายนครับคำนวณแต้ม2ตารางมาได้ 90126845 90126845 นะครับเรามาดูครับ1กรกฎาคมครับ1กรกฎาคมออก2 9 9กับ2บวกกันเป็น11ได้แต้ม1นี่ครับแต้ม1มาจริง ต่อมาครับ1กรกฎาคม1กรกฎาคมนะเรามาดูครับ1กรกฎาคม1กรกฎาคมครับคำนวณแต้ม2ตัวมาได้ 89015 734 89015 734 16กรกฎาคมออก70 7บวก0ได้แต้ม7ครับแต้ม7ต้องใช้การนำเทียบนะ16กรกฎาคมครับคำนวณแต้ม2ตารางมาได้3 4 5 3 4 5 6 0 2 8 9 3 4 5 6 0 2 8 9ครับ1สิงหาคมออก6 9 6กับ9บวกกันเป็น15ได้แต้ม5นี่ครับแต้ม5 1สิงหาคมครับคำนวณแต้ม2ตารางมาได้2 3 5 2 3 4 5 9 1 7 8 2 3 4 5 9 1 7 8นะครับ16สิงหาคมออก2 3 2บวก3เป็นแต้ม5นะครับมาสกุลมี5นะ16สิงหาคม64ครับคำนวณแต้ม2ตารางมาได้3 4 5 6 0 2 8 9 3 4 5 6 0 2 8 9ครับเรามาดู1 16ครับ1กันยายนครับออก2ตัวล่างออก7 9 7กับ9บวกกันเป็น16ได้แต้ม6ครับ1กันยายน64ครับ1กันยายน64คำนวณแต้ม2ตัวล่างมาได้8 8 9 0 1 5 7 3 4 8 9 0 1 5 7 3 4 16พฤศจิกา16กันยายน64ออก90 9บวก0ได้แต้ม9ครับ16กันยายน64ครับคำนวณแต้ม2ตัวล่างออกมาได้9 0 1 2 6 8 4 5 1ตุลาคม64ครับ1ตุลาคม64ออก83 8กับ3บวกกันเป็น11ได้แต้ม1ครับ1ตุลาคม64คำนวณแต้ม2ตัวล่างออกมาได้9 0 1 2 6 8 4 5 9 0 1 2 6 8 4 5ครับ1 16ตุลาคม64ออก2ตัวล่างออก38 8บวก3เป็น11ได้แต้ม1ครับ1 16ธันวาคม16ตุลาคม64คำนวณแต้ม2ตัวล่างมาได้9 0 1 2 6 8 4 5 9 0 1 2 6 8 4 5ครับ11พฤศจิกายน64ออก95 9บวก9บวก5เป็น14ได้แต้ม4มีไหมมีครับมีแต้ม4ต่อมาครับ1พฤศจิกายน64คำนวณแต้ม2ตารางมาได้5 6 7 8 2 5 6 7 8 2 4 0 1 5 6 7 8 2 4 0 1 16พฤศจิกายน64ออก2ตัวล่างออก57 5กับ7บวกกันเป็น12ได้แต้ม2 16พฤศจิกายน64คำนวณแต้ม2ตารางมาได้9 0 1 2 6 8 4 5 9 0 1 2 6 8 4 5 1ธันวาคม64ออก82 8กับ2บวกกันเป็น8 9เป็น10ได้แต้ม0 ต่อมาครับ 1 ธันวาคม 64 คำนวณแต้ม2ตัวล่างมาได้ 90126845 90126845 นะครับ สักครู่เดี๋ยวเติมสีหน่อย โอเค 16 ธันวาคม 64 ออก 2 ตัวล่างออก 8 3 8บวกกับ3เป็น 11 ได้แต้ม 1 เมื่อกี้ไปเติมสีมา 16 ธันวาคม 64 คำนวณแต้ม2ตัวล่างออกมาได้ 1 2 3 4 8 1 2 3 4 8 0 6 7 นะครับ รู้สึกนี้ว่าต่อมามันจะหลุด 30 ธันวาคม 64 ออก 36 6บวก3เป็น 9 ไม่มีแต้ม 9 นะครับ หลุดไปครั้งที่ 1 30 ธันวาคม 64 คำนวณแต้ม2ตัวล่างออกมาได้ 9012 9012 26845 นะครับ 17 มกราคม 65 ออก 880 159 2ตัวล่างออก 92 9กับ2บวกกับ 11 ได้แต้ม 1 ต่อมาครับ 17 มกราคม 6 17 มกราคม 65 นะครับ ต้องเป็น 65 นะ ไม่ใช่ 64 สักครู่ครับ 17 มกราคม 65 ครับ ออก 880 159 2ตัวล่าง 92 9กับ2บวกกับ 11 ได้แต้ม 1 17 มกราคม 65 ครับ คำนวณแต้ม2ตัวล่างมาได้ 1 2 3 4 8 0 6 7 1 2 3 8 1 2 3 4 8 0 6 7 1 กุมภาพันธ์ครับ 1 กุมภาพันธ์ออก 308 2ตัวล่างออก 30 3บวก0ได้ 3 ได้แต้ม 3 ต่อมาครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ คำนวณแต้ม2ตัวล่างออกมาได้ 7890462 3 7890462 3 นะครับ ต่อมา 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 098 597 2ตัวล่าง 57 5 กับ 7 บวกกันเป็น 12 5 บวก 7 เดี๋ยวก่อนนะครับ 5 บวก 7 5 บวก 7 บวกกันเป็น 7 บวก 5 เป็น 12 ได้แต้ม 2 อันนี้ไม่ได้หลุดสักครู่นะครับ เดี๋ยวแก้ไขนะครับ โอเคนะครับ ได้แต้ม 2 นะครับ ต่อมาครับ 17 กุมภาพันธ์ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 098 597 2ตัวล่างออก 57 นะครับ คำนวณแต้ม2ตัวล่างออกมาได้ 3 4 5 6 0 2 8 9 3 4 3 4 5 6 0 2 8 9 ครับ เรามาดู 1 มีนาคมครับ ออก 0 6 1 9 0 5 2ตัวล่างออก 07 0 กับ 7 ได้แต้ม 7 ใช่ไหม แต้ม 7 มีไหม ได้แต้ม 7 โอเค เป็นหลุดเป็นครั้งที่ 1 นะครับ เขียนผิดตำแหน่ง เขียนผิดจุด โอเค นะครับ หลุดเป็นครั้งที่ 2 ขอไป หลุดเป็นครั้งที่ 2 นะ นะครับ ต่อมาครับเรามาดู 1 มีนาคม 65 ครับ 1 มีนาคม 65 คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างมาได้ 0 1 2 3 7 9 6 0 1 2 3 7 9 6 ครับเรามาดู 16 มีนาคม 65 ครับ 16 มีนาคม 65 ออก 7 3 7 8 6 7 2 ตัวล่างออก 0 3 0 3 0 กับ 3 ได้แต้ม 3 1 แต้ม 3 นะครับ ต่อมาครับ 16 มีนาคม 65 ครับเรามาดูนะครับ 7 บวก 8 8 บวก 7 เป็น 15 15 นะ 15 บวก 1 คงที่เป็น 15 ใส่ 5 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 4 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 2 เป็น 4 4 4 บวก 6 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 1 ได้ 1 ได้ 5 6 7 8 2 4 0 1 5 6 7 8 2 4 0 1 ครับ เรามาดู1 เมษายนครับ 1 เมษายน 65 ครับลองดูนะ จะได้เลขอะไรนะครับ มันออก 10 ใช่ป่ะ 1 กับ 0 ได้แต้ม 1 แต้ม 1 ก็เป็นตามนี้ครับ แต้ม 1 โอเคนะครับ ต่อมาครับเรามาดู 0 บวก 6 ได้ 6 6 บวก 0 คงที่ได้ 6 ใส่ 6 ครับ 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 1 คงที่เป็น 9 9 บวก 4 คงที่เป็น 9 บวก 9 บวก 4 คงที่เป็น 13 9 บวก 4 เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 2 คงที่เป็น 5 5 บวก 6 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 1 คงที่เป็น 2 ครับ ออก 3 9 5 9 1 9 2 ตัวล่างออก 5 8 8 กับ 5 บวกกันเป็น 13 ได้แต้ม 3 ตรงนี้นะครับ อ่ะ ต่อมา 16 เมษายนครับ เรามาดู 9 บวกด้วย 9 เป็นเท่าไหร่ครับ 5 บวกด้วย 9 เป็น 14 14 ครับ 14 บวก 0 ก็เป็น 14 ใส่ 4 นะครับ 4 บวก 1 คงที่เป็น 4 บวก 1 คงที่เป็น 5 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 4 คงที่เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 2 คงที่เป็น 3 3 บวก 6 เป็น 9 9 บวก 1 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 ได้ 4 5 6 7 1 3 9 0 นะครับ เป็นแต้มนะ อันนี้เป็นสูตรของแต้ม 2 ตัวล่างสูตรที่ 2 สถิติ 34 งวดรอบ 2 อย่าลืมกดติดตามครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ